สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกคนนะคะเข้าสู่ KTAM Economic Outlook ค่ะ ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะคะ วันนี้อยู่กับกระแตวรวรรณค่ะ แล้วก็เราจะมาติดตามกันนะคะ ว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างค่ะ รวมไปถึงสัปดาห์ที่ผ่านมาปัจจัยต่างๆ ที่ทำให้ตลาดหุ้นหลายๆตลาดมีการปรับตัวลงมาเนี่ยจะมองว่าเป็นโอกาสทางการลงทุนได้ไหมนะคะ แต่ว่าตลาดหุ้นไทยยืนเหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุดได้ก็ดูมีความน่าสนใจ ดังนั้นเดี๋ยวเรามาค้นหากันนะคะว่าในสัปดาห์นี้ค่ะประเด็นต่างๆนั้นจะส่งผลต่อภาพของการลงทุนอย่างไรกับทางดร.ป๊อปหรือว่าดร.สมชัยอมรธรรมผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนและลูกค้าสัมพันธ์จากทางบลจ.กรุงไทยค่ะ สวัสดีค่ะดร.ป๊อป
สวัสดีครับคุณกระแต สวัสดีครับท่านผู้ชม
ดร.ป๊อปคะสัปดาห์ที่ผ่านมามันมีหลายเรื่องเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าประเด็นที่คนส่วนใหญ่จับตาดูรวมไปถึงมาถึงอาทิตย์นี้เลยเนี่ยแหละค่ะ นั่นคือเรื่องของตัวรัสเซียยูเครน แล้วก็ถ้าพูดถึงรัสเซียยูเครนพูดไปถึงน้ำมันก็แอบนึกถึงอิหร่านด้วยเหมือนกันนะคะงั้นอยากให้ดร.ป๊อปช่วยอัปเดตหน่อยละกันว่าสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยเป็นอย่างไร
อืม
แล้วก็น่าจะส่งผลต่อภาพของการลงทุนในสัปดาห์นี้อย่างไรบ้างคะ
คือเรื่องรัสเซียยูเครนก็ก็เป็นอะไรที่กดดันตลาดมาในปีนี้เหมือนกันนะครับ ก็ ในทางด้านตลาดหุ้นก็จะเห็น มีความกังวลโดยเฉพาะฝั่งยุโรปนะครับ แต่อาจจะเป็นจุดดีสำหรับราคาน้ำมันนะครับ มันก็จะเป็นอีกตัวที่ช่วยผลักดันราคาน้ำมันให้มีพรีเมียมสูงขึ้นนะครับ โดยที่อย่างล่าสุดเนี่ยทางด้าน ทางด้านรัสเซียกับยูเครนเนี่ยมันก็เริ่มมีกลุ่มเรียกว่ากลุ่มกบฏนะครับ หรือกลุ่มที่เรียกว่าต่อต้านรัฐบาลยูเครนที่อยากจะเข้ากับรัสเซียนะครับ โดยเฉพาะแคว้นทางด้าน ฝั่งตะวันออกของ ของทางด้านยูเครนนะครับเมืองโดเนตสก์กับลูฮานนะครับ
ค่ะ
ก็เริ่มมีคนออกมาต่อต้านแล้วนะครับ ก็มีอาจจะมีติดอาวุธบ้างนะครับ แต่ก็ยังไม่ได้เยอะ แต่ทีนี้ทางด้านรัสเซียเนี่ยคือก็แอบแอบหลอกตลาดไปรอบนะครับ ก็มีรอบหนึ่งที่บอกว่า เอ้ย ฉันจะถอนถอนกำลังแล้วนะ
ใช่
ใช่ ตลาดก็อาจจะดีใจขึ้นมาหนึ่งวันนะครับ แล้วก็วันรุ่งขึ้นก็นาโต้บอกว่าจริงๆแล้วยังไม่ได้เห็นการถอนนะครับ จริงๆมีการสะสมกำลังมากขึ้นด้วยซ้ำนะครับ มันก็เลยสถานการณ์ที่ตัวชายแดนระหว่างยูเครนกับรัสเซียเนี่ย ก็ถ้าเกิดเป็นไปตามที่นาโต้พูดนะครับ แล้วก็หรือว่าอย่างที่สหรัฐเรียกว่าออกมาขู่รายวันเนี่ย ว่ายูเครนเนี่ยทางด้านรัสเซียเนี่ยมีการเสริมกำลังนะครับ พร้อมที่จะเข้าไปบุกนะครับ แล้วก็ในตัวประเทศเองก็เริ่มมีเสียงต่อต้านออกมาเยอะดังขึ้นเรื่อยๆนะครับ มันก็เลยทำให้สถานการณ์ตรงยูเครนตรงนั้นเนี่ยมันมันเรียกว่าร้อนขึ้นมานะครับ จริงๆก็คงไม่ได้มีอยากมีใครเข้าไปถึงระดับ การการ
สงครามนะคะ
สงครามอย่างเต็มรูปแบบนะครับ เราก็ไม่ได้คิดว่าทางด้านรัสเซียเนี่ยจะบุกเข้าไปแบบยึดแบบแบบใช้สงครามนะครับ เพราะว่าจริงๆเอาถ้าพูดจริงๆถ้าถ้าถ้าดูถ้าดูด้วยศักยภาพกันจริงๆเนี่ยเราก็ยังกังวลว่าเอ๊ะรัสเซียจะสู้ได้จริงหรือเปล่านะครับ แต่แน่นอนว่ารัสเซียเนี่ยคงยากยังสร้างแรงกดดันอยู่นะครับ และอาจจะใช้ลักษณะของของกองกำลังที่เรียกว่าอาจจะได้รับการสนับสนุนจากทางด้านรัสเซียนะครับเข้าไป สู้กันในเมืองนะครับอย่างถ้าเราเคยเห็นนะครับถ้าย้อนกลับไปตอนที่เป็นไครเมียนะครับเราก็จะมีภาพเหมือนมีมีกองกำลังที่เรียกว่าต่อต้านรัฐบาลนะครับบอกว่าฝักใฝ่อยากเข้ากับทางด้านรัสเซียนะครับก็เป็นกองกำลังที่แต่งชุดทหารอาวุธครบมือนะครับอาวุธของทางด้านรัสเซียนี่เรียกว่าครบมือเลย
อืม
เรียกว่าหน้าตานี่เรียกว่าเหมือนทหารรัสเซียเลยเพียงแค่เพียงแค่เพียงแค่เหมือนทหารรัสเซียเลยแต่เพียงแค่ไม่ได้มีธงไม่ได้มี
ใช่ค่ะ พร้อมรบ
ปักป้ายอะไรของของรัสเซียไว้นะครับอันนี้ก็ไม่แน่ใจว่ารอบนี้จะเกิดขึ้นอย่างนั้นหรือเปล่าแต่คิดว่าหลายคนคงคงยังไม่อยากให้เกิดนะครับแต่ทางด้านรัสเซียเองก็ตามเนี่ย เขาก็ไม่อยากปล่อยให้ทางด้านยูเครนหลุดมือไปนะครับเพราะว่าจริงๆยูเครนก็มีความสำคัญในหลายๆด้านนะครับถ้ามองในเชิงเชื้อชาติเนี่ยก็จริงๆก็เป็นคนรัสเซียที่อยู่ในนั้นก็เยอะนะครับโดยเฉพาะในในในแคว้นในจังหวัดที่ที่เขามีการต่อต้านกันอยู่เนี่ยจริงๆเขาก็มองตัวเขาเองเป็นรัสเซียนะครับ ด้วยภูมิประเทศของยูเครนเองก็ตามเนี่ยก็เป็นเหมือนว่าเป็นด่านหน้านะครับเป็นตัวป้องกัน ของทางด้านนาโต้กับทางด้านทางด้าน Western กับทางด้านรัสเซียนะครับก็เป็น
อืม
เป็นเหมือน buffer ให้กับทางด้านรัสเซียเหมือนกันนะครับแล้วก็
ใช่
ในเรื่องของทรัพยากรอะไรอีกหลายๆอย่างนะครับก็คงรัสเซียก็คงไม่อยากปล่อยหลุดมือนะครับเพราะฉะนั้นเราคงต้องดูว่าท่าทีเนี่ยแล้วยูเครนเนี่ยจะเอายังไงนะครับว่ายังอยากจะเข้านาโต้หรือเปล่านะครับซึ่งตรงนั้นเนี่ยคงเป็นจุดที่คอยต้องต้องต้องคอยดูในภาพระยะยาวนะครับ แต่ในระยะสั้นๆเนี่ยการสู้รบก็คงไม่อยากให้มีใครเกิดขึ้นนะครับก็ก็ในสัปดาห์นี้เนี่ยน่าจะมีการเรียกว่ามีการคุยกันนะครับเข้าใจว่าทางด้านผู้นำระดับสูงสุดเนี่ยก็มีการคุยกันอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ว่าจะเป็น ปารีมาครองนะครับของฝรั่งเศสนะครับทางด้านคุณโจไบเดนก็เคยมีการคุยไปรอบหนึ่งกับ วลาดิเมียร์วลาดิเมียร์ปูตินนะครับก็มีการคุยกันไปรอบแล้วเห็นสัปดาห์นี้จะบอกว่ามีการเจรจากันรวมถึงทั้งฝรั่งเศสเยอรมนีสหรัฐแล้วก็ทางด้านรัสเซียด้วยนะครับก็ต้องรอติดตามดูว่าผลการเจรจาตรงนั้นจะเป็นอย่างไรนะครับแล้วก็สถานการณ์ตรงด้านที่อย่างที่เรียนนะครับว่าตรงด้านทางด้านชายแดนเนี่ยมันก็อย่างที่บอกนะครับว่ายังครุกรุ่นอยู่ก็ต้องติดตามว่าสถานการณ์จะเป็นพัฒนาไปทางด้านทางด้านไหนต่อนะครับ
ค่ะ ดร.ป๊อปค่ะ แต่ว่าที่เขาจะนัดคุยกันนี่คือประมาณสุดสัปหรือปลายสัปดาห์นี้เลยถูกไหมคะ
เข้าใจว่ามีการคุยกันอย่างต่อเนื่องนะครับก็ก็มีการคุยกันในระดับทีมงานนะครับมีระดับรัฐมนตรีคลังอาจจะมีการเข้าออกมาคุยกันเหมือนกันนะครับส่วนตัว summit ที่จะเป็นผู้นำสูงสุดเนี่ยครั้งนี้กำลังวางแผนกันอยู่นะครับว่าจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่นะครับ
อืม แสดงว่าตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ก็ยังต้องขึ้นอยู่กับข่าวความอัปเดตนะอยู่ค่อนข้างใกล้ชิดเลยแล้วกันนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดสมมุติเกิดอย่างที่ดร.ป๊อปบอกไปสัปดาห์ที่ผ่านมามีข่าวอะไรออกมานิดนึงนี่ก็ค่อนข้างกระทบกับภาพของตัวราคาน้ำมันอยู่เหมือนกัน รวมไปถึงทางภาวะของตลาดหุ้นด้วย อย่างที่เราเห็นเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาหลายตลาดก็กลับมากดดันเรื่องนี้แล้วก็ปรับตัวลงมา อันนี้นี่ถ้าเกิดเป็นมุมมองของภาพการลงทุนนะคะ ดร.ป๊อปมองว่ามันเป็นโอกาสทางการลงทุนที่เกิดขึ้นไหมคะ
คือในภาพใหญ่ๆปีนี้เราก็ยังโอเคกับอย่างที่เรียนมาตลอดนะครับกับตลาดหุ้นนะครับเพราะว่า เพราะว่าเราคิดว่าเรื่องของผลตอบแทนจากตราสารหนี้เนี่ยมันดูไม่ค่อยดีนะครับ แต่ในปีนี้เนี่ยสองประเด็นหลักที่กดดันตลาดนะครับก็คืออย่างเมื่อกี้ที่คุยกันแล้วเรื่องยูเครนกับรัสเซียนะครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือเรื่องเฟดนะครับซึ่ง
อืม
การประชุมเฟดเนี่ยดอกเบี้ยก็คงขึ้นแหละในรอบแรกนะครับห้าสิบ basis point อย่างที่ทุกคนคิดถึง นะครับประเด็นที่ต้องติดตามน่าจะเป็นเรื่องของการ tightening มากกว่าเรื่องของการลดขนาดงบดุล นะครับซึ่งสัญญาณตรงนั้นยังไม่ได้ชัดเจนนะครับแล้วก็เราคิดว่าในช่วงจากนี้ไปในช่วงอีก
ค่ะ
สองสาม สัปดาห์อีกสักสองสัปดาห์ข้างหน้าเนี่ยการที่เฟดออกมาให้ข่าวเนี่ยตัวนี้จะเป็นตัวที่ drive ตลาดได้ค่อนข้างเยอะนะครับเพราะว่าการที่ออกมาให้ข่าวเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการแบบให้สัญญาณกับนักลงทุนนะครับจะได้มีการ price in ไปว่าดอกเบี้ยจะขึ้นแล้วนะประชุมนี้อาจจะมีการขึ้นเลยนะแล้วก็ทุกคนตอนนี้คิดว่าน่าจะ price การขึ้นถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับห้าสิบหรือห้าสิบ basis point เนี่ยน่าจะมีการ price ไปเรียบร้อยแล้วเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือลักษณะของการให้ข่าวซึ่งการให้ข่าวทุกครั้งที่ออกมาให้ข่าวเนี่ยมันก็เหมือนช่วงนี้ก็คงเป็นข่าวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับว่า ให้ข่าวว่าดอกเบี้ยจะขึ้นอาจจะขึ้นเยอะ และเรื่อง tightening อาจจะมานะครับ คิว ที เรื่องของการลดขนาดงบดุลเพราะฉะนั้นข่าวตรงนี้อาจจะเป็นข่าวที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่เราก็ยังเชื่อว่าถ้าเกิดว่า ข่าวตรงนี้เนี่ยมันมีความชัดเจนของมันนะครับอย่างที่บอกว่า ขึ้นดอกเบี้ยห้าสิบ basis point ครั้งแรกครั้งตามมาอาจจะยี่สิบห้า basis point อีกครั้งนึงก็อาจจะยี่สิบห้า basis point ทำให้ดอกเบี้ยขึ้นไปสักประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ กลางๆปีนะครับแต่ถ้าหลังจากนั้นเนี่ยเฟดบอกว่าอาจจะรอดูสถานการณ์เนาะเป็น data dependent เพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยความชัดเจนมันน่าจะมากขึ้นเนี่ยนะครับด้วยความชัดเจนเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ตลาดเนี่ยมีความเรียกว่าสบายใจได้มากขึ้นคือคือตอนนี้เราเรามองเรียกว่ามองภาพในอนาคตเนี่ยไม่ค่อยชัด
ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเกิดภาพมันชัดขึ้นเนี่ยเราก็สามารถที่จะปรับพอร์ตได้นะครับแต่ไงก็ตามถ้าเกิดบอกว่าเราเราเราภาพในภาพตลาดหุ้นเนี่ยรวมๆปีนี้ก็ยังก็ยังมีภาพที่โอเคนะครับแต่มีความผันผวนอย่างที่เรียนนะครับว่ามีความผันผวนมากในช่วงนี้นะครับแต่ถ้าลงไปดูเป็นภาพย่อยๆในตลาดเนี่ยเราก็จะบอกว่า มีบางตลาดเนี่ยที่น่าสนใจเหมือนกันแม้ว่าตลาดรวมๆโดยเฉพาะสหรัฐเนี่ยความน่าสนใจจะน้อยนะครับในปีนี้เศรษฐกิจก็ดูแนวโน้มชะลอลงเฟดก็มีแนวโน้มที่ขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยตลาดแต่ตลาดอื่นๆเนี่ยหลายตลาดก็มีความน่าสนใจมากขึ้น นะครับอย่างถ้าเราดูดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ นะครับ Equity ปีนี้น่าจะติดลบประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับ
อืม
แต่ถ้าเกิดดูเป็นภาพของ อ่า Develop Market นะครับหรือ เอ็ม เอส ซี ไอ World เนี่ยปีนี้ลบไปประมาณเกือบๆ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ถ้าเป็น เอ็ม เอส ซี ไอ Emerging Market เนี่ยปีนี้ยัง flat อยู่เลย นะครับดังนั้นสะท้อนภาพว่าในบางตลาดเนี่ยมันก็มีจุดที่เรียกว่าน่าสนใจเหมือนกันอันนี้เราคงต้องเลือกค่อนข้างมีความการเลือกเป็นรายตลาดที่ค่อนข้างเน้นเหมือนกันนะครับ
พอพูดถึงความน่าสนใจเป็นบางจุด อย่างตลาดหุ้นไทยเองค่ะ ยืนเหนือ หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุดแล้วนะคะ ดร.ป๊อป อันนี้นี่ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตลาดหรือเปล่าคะ ที่แบบมีความน่าสนใจเกิดขึ้น แล้วก็ต่างชาติเองก็เล็งเห็น ก็เลยได้เห็น โฟลว์ไหลเข้ามาเยอะแบบนี้สำหรับในช่วงที่ผ่านมานะคะ
คือจริงๆตลาดหุ้นไทยปีนี้เป็นถือเป็นตลาดหนึ่งในตลาดที่เรียกว่า outperform ชาวบ้านนะครับ ก็อย่างปีนี้ตลาดหุ้นไทยตอนนี้ก็ยืนอยู่ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย พอดีนะครับบวกขึ้นมานิดหน่อยนะครับก็ ถ้าดู year to date ก็บวกขึ้นมาประมาณสัก สามเปอร์เซ็นต์ กว่านะครับ สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าเป็นตลาดที่ outperform นะครับคงหลายๆปัจจัยนะครับคือถ้ามองว่าในเชิงเศรษฐกิจเนี่ย อย่างวันนี้แบงก์ชาติก็มีการประกาศตัวเลขอ่าไม่ใช่แบงก์ชาตินะครับขอโทษทางด้านสภาพัฒน์นะครับก็มีการประกาศตัวเลข
ค่ะ
จี ดี พี ออกมานะครับสำหรับไตรมาสสี่และจริงๆก็เป็นตัวเลขปีที่แล้วทั้งปีเหมือนกันนะครับ ในไตรมาสสี่เนี่ยตัวเลข จี ดี พี โต หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้เรียกว่าสูงกว่าที่ตลาดคาดไว้เยอะเหมือนกันนะคอนเซนแซสคาดไว้แค่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองนะครับทำให้ทั้งปีที่แล้วเนี่ย ตัวเลขเศรษฐกิจเราเนี่ยขยายตัวได้ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเราเห็นตัวเลขตลาดอยู่ประมาณหนึ่งเปอร์เซ็นต์
อืม
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ต้นๆหรือบางเจ้าอาจจะมองไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะครับเพราะฉะนั้นมันก็จะเป็นภาพที่ค่อนข้างดีขึ้นดีกว่าที่ตลาดคาดนะครับอันนั้นคือไตรมาสที่แล้ว ส่วนสำหรับในปีนี้เนี่ยส่วนใหญ่ก็มองแถวประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับอย่างสภาพัฒน์ออกมาล่าสุดเนี่ยก็ตัวเลขตรงกลางนะครับเขาให้เป็น range แต่ตัวตรงกลางก็อยู่ที่ประมาณ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็หมายความว่าเป็นแนวโน้มที่ดีขึ้นนะครับจากปีที่แล้วที่
อืม ดี
หนึ่งจุดหก
ค่ะ
ปีนี้ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็เป็นสัญญาณที่ดีขึ้น หลักๆก็หลายคนก็ยังคงหวังในเรื่องของธีม reopening นะครับว่าเศรษฐกิจน่าจะกลับมาขยายตัวได้นะครับนักท่องเที่ยวกลับมากลับมาได้บ้างนะครับแม้ว่านักท่องเที่ยวจีนอาจจะไม่มานะครับแต่นักท่องเที่ยวจากประเทศอื่นเนี่ยน่าจะกลับมาได้บ้าง ไม่ว่าจะเป็นประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆมาเลอาเซียนหรือว่าทางด้านยุโรปนะครับก็อาจจะกลับมาได้บ้าง มันก็เป็นธีมเรื่องของ reopening ด้วยนะครับในส่วนของตลาดเราเนี่ยจริงๆมันก็ได้รับประโยชน์จากเรื่องของสถานการณ์ราคาน้ำมันในตลาดโลกเหมือนกัน นะครับที่ราคาน้ำมันมาปรับตัวเพิ่มขึ้นมันก็ดีสำหรับหุ้น Energy ของบ้านเรานะครับก็เพียงแค่ธีมมันค่อนข้างเรียกว่าค่อนข้างใช่นะครับสำหรับปีนี้เราก็เลยเห็น fund flow ที่เข้ามาค่อนข้างเยอะแล้วก็จริงๆถ้านักลงทุนต่างชาติเนี่ย ก็ได้รับประโยชน์จากค่าเงินบาทด้วยนะครับซึ่งค่าเงินบาทก็เป็นบาทนี้ก็เรียกว่าเป็นเป็น
แข็งมากค่ะ
สกุลที่เรียกว่า outperform สำหรับตลาดเหมือนกันนะครับบวกมาประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ กว่าขณะที่ตัว currency อื่นในภูมิภาคเนี่ยยังดู flat flat หรือยังยังยังอาจจะอ่อนค่าด้วยซ้ำนะครับบางอันนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นหลายๆด้านมันก็มันก็เรียกว่าสนับสนุนตลาดหุ้นไทยอยู่เหมือนกันในช่วงนี้นะครับ
งั้นถ้าเกิดจะเข้าลงทุนในช่วงแบบนี้เนี่ยก็ถือว่าน่าจะมองเป็นโอกาสถือแบบระยะยาวกันได้ใช่ไหมคะดร.ป๊อป
คือสำหรับตลาดหุ้นไทยเนี่ยจริงๆเรามอง target ปีนี้เนี่ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยสี่สิบ นะครับถ้ามอง
อืม
upside จริงๆก็ถือว่าไม่ได้เยอะนะครับจากณจุดนี้นะครับแต่เพียงแค่ถ้ามองภาพระยะสั้นๆเนี่ย เราก็เห็น fund flow ที่เข้ามาเนี่ยตัวนี้อาจจะเป็นจุดที่เรียกว่าช่วยผลักดันตลาดต่อไปได้นะครับหรือว่าอย่างราคาน้ำมันในตลาดโลกเนี่ยก็มีแนวโน้มปรับตัวเพิ่มขึ้นอันนี้ก็อาจจะเรียกว่าพยุงตลาดหุ้นไทยได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าอาจจะต้องระวังสักนิดนึงว่าต้องติดตามปัจจัยพวกนี้นะครับถ้าเกิดปัจจัยพวกนี้
ค่ะ
หมดไปเนี่ยอย่างที่เรียนนะครับเรามอง upside ตลาดหุ้นไทยปีนี้ก็อาจจะไม่ได้เยอะจากจุดนี้ไปนะครับเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องเน้นในเรื่องของการ diversify มากขึ้นนะครับแล้วก็ถ้าเกิดมองภาพยาวๆเนี่ย คือตลาดหุ้นไทยก็ยังก็ยัง จะบอกเศรษฐกิจไทยก็ยังไงต้องพึ่งเรื่องของตัวนักท่องเที่ยวนะครับ ซึ่ง
อ่า
ซึ่งอันนี้ก็ยัง question อยู่ว่า
การท่องเที่ยว
เอ๊ะ นักท่องเที่ยวปีนี้จะกลับมาเท่าไหร่นะครับ อย่างเราประเมินไว้ หก ล้านคน แต่ถ้าดูประสบการณ์
อืม
สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ย ส่วนใหญ่ก็ ก็เป็นลักษณะของการที่ต้องจำเป็นต้อง revise down นะครับ ปรับตัว ปรับตัว ปรับลดประมาณการลงก็ ก็ต่อเนื่องนะครับ ปีนี้ต้อง ก็ต้องคอยดูว่าเรื่องของภาคการท่องเที่ยวเนี่ย ซึ่งเราก็คิดว่าฟื้นตัวดี ฟื้นตัวจากปีที่แล้วนะครับ เพราะปีที่แล้วตัวเลขน้อยมากๆนะครับ แค่ สี่แสน คนแค่นั้นเองนะครับ เราคิดว่าฟื้นตัวขึ้น แต่เป็นแค่ฟื้นตัวมากน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นจุดที่ต้องคอยติดตาม แต่ถ้าเกิดมอง eventually เนี่ย เราเคย benchmark เราเคยอยู่ที่นักท่องเที่ยว สี่สิบ ล้านคนเนี่ย ถ้ามอง room ตรงนั้นเนี่ย ก็มี room ให้ growth อีกเยอะเหมือนกันนะครับ แต่ต้องดูว่า speed ของการฟื้นตัวไปถึงระดับ สี่สิบ ล้านคนเนี่ย มันจะเร็วหรือช้าแค่ไหนนะครับ อันนั้นคงเป็นปัจจัยสำคัญสำหรับเรื่องเศรษฐกิจ แล้วก็เรื่องของตลาดหุ้นไทยเหมือนกันนะครับ
โอเคค่ะ งั้นเดี๋ยวเราจากที่เราคุยกันทั้งหมดค่ะดรป๊อปทั้งทางฝั่งของรัสเซียยูเครน แล้วก็มาถึงตลาดหุ้นไทยรวมถึงทางฝั่งของเฟดด้วยเนี่ยค่ะ ประเมินแล้วค่ะสัปดาห์นี้มีเรื่องอะไรบ้างที่ต้องติดตาม แล้วก็จะให้คำแนะนำสำหรับการลงทุนอย่างไรบ้างคะ
ถ้าดูในเชิงของตัว อีเวนต์นะครับ ก็อย่างที่เรียนนะครับ ก็เฟดเดี๋ยวคงมี member ออกมาพูดเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เฟด member ยังพูดได้นะครับ ถ้าจะหยุดพูดจริงๆเนี่ยมันเขาเข้า blackout period เนี่ยต้องรอวันเสาร์หน้านะครับ คือสองเสาร์ก่อนการประชุมเฟดนะครับ ก็ตกวันเสาร์ที่ ห้า มีนาคมนะครับ เพราะฉะนั้นช่วงนี้เราคิดว่าน่าจะเห็น member ออกมาหลายๆท่านนะครับ ที่ออกมาให้ความเห็นเนี่ยยังยังพูดได้อยู่ เพราะฉะนั้นเขาอาจจะมีการออกมาให้สัญญาณนะครับ เรื่องของตัวรัสเซียกับยูเครนนะครับ ก็สถานการณ์ก็ยังเรียกว่าคุกรุ่นนะครับ เพราะฉะนั้นยังต้องรอดูเรื่องของการเจรจาว่าทำได้ไหม เรื่องของการสู้รบในพื้นที่นะครับ ว่าจะรุนแรงมากน้อยแค่ไหนนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวเลขเนี่ยจริงๆสัปดาห์นี้อาจจะไม่ได้เยอะเท่าไหร่
อืมใช่
นะครับ เพราะจะมีตัวเลขอย่าง พี ซี อี อาจจะสะท้อนภาพเรื่องของตัว
อืม เงินเฟ้อ
ตัวการบริโภคในสหรัฐเนี่ยที่ที่เราก็คิดว่าดีขึ้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของราคา พี ซี อี เนี่ยมันก็น่าจะสะท้อนภาพเดิมๆนะครับ ว่าเงินเฟ้อยังคงเร่งตัวขึ้น เดือนที่แล้ว พี ซี อี Core Inflation เนี่ยมันอยู่ที่ประมาณสัก สี่จุดเก้า นะครับ Consensus คาดว่าที่จะประกาศมาล่าสุดเนี่ยน่าจะปรับขึ้นเป็น ห้าจุดสอง นะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าดูภาพรวมๆเนี่ยมันก็ยังดูไม่ค่อยเรียกว่ายังยังน่าจะสร้างแรงผันผวนให้กับตลาดได้เหมือนกันในช่วงสัปดาห์สองสัปดาห์ข้างหน้านะครับ
อืม โอเค ได้เลยค่ะ เอาเป็นว่ายังไงช่วงนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นภาพของการลงทุนที่เราอาจจะต้องใช้ความระมัดระวังกันอยู่เหมือนเคยนะคะ เป็นภาพตลาดที่อาจจะเกิดความผันผวนขึ้นได้จากหลายปัจจัยยังไงก็ลองติดตามจาก KTAM SmartTrade แบบนี้ก็ได้ค่ะ เราจะมาอัปเดตข้อมูลกันให้เป็นประจำอยู่แล้วนะคะ แต่สำหรับวันนี้แต่ละก็ดรป๊อปต้องขออนุญาตลาคุณผู้ชมทุกคนไปก่อนแล้ว ไว้เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ